حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
صل وسلم يا الله على محمد رسول الله.
น้ำมันพืชเอเมอรัลนิวทรีเบน ผลิตภัณฑ์ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله
น้ำพริกอาริยา
ما في قلبي.
ท่านผู้ชมคะ ช่วงครัวฮาลาลวันนี้ขอแนะนำเมนูปลานะคะ เมนูวันนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้ขอเลือกเป็นปลาทูน่าในน้ำแร่ค่ะ ส่วนชื่อรายการอาหารจะแนะนำในวันนี้คือ จี่ทูน่าสมุนไพร เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ เนื้อปลาทูน่าในน้ำแร่ให้บีบน้ำออกให้หมด 1 กระป๋อง ไข่ขาว 50 กรัม พริกขี้หนูสับ 1 ช้อนชา ตะไคร้สับ 1 ช้อนชา ใบมะกรูดซอย ครึ่งช้อนชา น้ำปลา ครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี เศษ 1/4 ช้อนชา ข้าวไรซ์เบอร์รี่ 100 กรัม น้ำมันสุขภาพ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือผสมเนื้อปลาทูน่ากับไข่ขาว ใส่พริกขี้หนู ตะไคร้ ใบมะกรูด ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนพอสมควรนะคะ แล้วก็เทน้ำมันสุขภาพลงไปนิดหน่อย นำปลาทูน่าที่เตรียมไว้ใส่ลงจีจนสุกเหลืองทั้งสองด้าน
To worship Allah. It's a time of brotherhood, a time of peace. Muslims are singing praises to
ตักขึ้นวางบนจานที่เราเตรียมไว้นะคะ มีข้าวนะคะ แล้วก็พร้อมผักสลัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยสวยงาม ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พลังงานที่รับจากอาหารจานนี้ก็จะประมาณ 290 แคลอรี่ค่ะ ท่านผู้ชมคะ นอกจากอาหารจานหลักแล้วนะคะ ท่านผู้ชมควรที่จะเลือกรับประทานผลไม้สดตามฤดูกาล หากเป็นได้ควรเลือกรับประทานผลไม้หลากสี หลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีรสหวานจัดอย่างเช่น ลำไย ทุเรียน สับปะรด สำหรับช่วงครัวฮาลาลวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงท่องไปในโลกมุสลิมตอนประเทศอุซเบกิสถาน มีเรื่องราวและสถานที่น่าสนใจเกี่ยวกับอะไร เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ